สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม คุณลุงพิซซ่านั่นเอง วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Roblox ค่ะมาเจอกันในเกม Roblox อีกแล้ว แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ
บอกกันนะคะ
ว้าวที่นี่ดูเละเละเทะเทะจังเลยเนาะ
นี่นะคะแล้วก็
เนาะอ๋อมีคนชื่ออะไรไม่รู้นะ
ดูสิคะ
อุ้ยทำไมไม่มีซอสมะเขือเทศกลับมาแล้วอะไรอ่ะ
โอเค
อุ้ยกระดูกคนกระดูกคนไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า ไม่รวดไม่ได้
กลับมาแล้วกลับมาแล้วอะไร
มันไปตรงลิฟต์นี่จริงๆใช่ไหมเนี่ย กดเถอะ แต่เป็นค่ะเป็นค่ะเป็นค่ะ เสียงเราก็จะแหบๆเลยนะคะเพราะเราเป็นไข้เมื่อวานเราก็เป็นนะคะแต่เราด้วยความที่เราไม่เคยมีน้ำมูกเราก็จะเสียงแบบเป็นแบบปกตินะคะ
ทุกคน คนถูกด้วย
โอ้ว้าว
คนที่โดนบทเราก็โดน
ดีมากเลย เมื่อไรมันจะดูฮะดูมคือใครเหรอคะทุกคน ใครรู้นะช่วยบอกเราเลยนะบอกคอมเมนต์มานะ
ว้ายทุกคนเราโอเค
กระโดดค่ะ อึ๊บไม่เกือบตาย
เรื่องอะไรกัน
อึ๊บ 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 แล้วก็จะเล่นกับน้องแล้วนะคะแต่ว่าน้องเราเนี่ยก็จะไปก่อนแล้วนะไม่กับเพื่อนเรา เหมือนเดิมเลย ที่นี่เหรอ โอ้กับดัก my god กระโดดไปกระโดดไปเกือบโดนไปแล้ว
อุ้ยไม่มีกับดักด้วยทุกคน
เดินไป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  เดินต่อไปเดินต่อไปเดินต่อไป ว้าว อะไรเนี่ย ผมเห็นคุณแล้วใคร
อุ้ยอุ้ย
ใครเอ้ย ใคร ทำไงอ่ะ ใครอ่ะ
จับแล้ว
ดูมเหรอใคร คนนี้คือดูมเหรอเดินไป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  โดนแล้วโอ้ my god เราต้องเดินต่อไปแล้วนะคะ นี่เดินต่อไปเดินต่อไปเดินต่อไป เรารู้วิธีแล้วไปรอเขามาก่อน ไปรอเขามาก่อนแล้วเราก็วิ่งกลับมาเลย ไปรอเขามาก่อนเลย โอเคแล้วก็วิ่งกลับไปเลยนะทุกคน
วิ่งตก
ก็มาตายตรงนี้เลย ตายตรงนี้เสร็จแล้วเราก็รอนะ
ไม่ได้อีกแล้ว
โอเคก็ปิดกับดักแล้วไฟก็จะไม่ปิดแบบนี้เลยทุกคนเย้ ว้าวว้าว โอ้ยเสียงเปลี่ยนอีกแล้ว เราก็เดินเดินเดินไปเลยสบายแล้ว
อันนี้เราต้องได้โอเคเดี๋ยวนะ มันจะเป็นถ้วยไหนอ่ะ
เธอต่อไปเลย
ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยมันมีช่องข้างล่าง เดี๋ยวมัน
ลงช่องข้างล่าง
นี่
อะไรอ่ะมีน้ำเหรอแล้วก็กระโดดไปอย่าง โอ๊ยไม่ถึง
อะไร โดนกันนะหรือว่าคุณลงไปช่วยดูกันไหมทุกคน ใช่ไหม
เราไปไม่ถึงทุกคนเราต้องใช้วิธีทางลัดแล้วล่ะ
อุ้ย
ก็คือตรงนี้เลย
ทุกคนถ้าเราโดนใหญ่เนี่ยจะเป็นอะไร เราจะ
ไปต่อไปต่อไปต่อเลยเราต้องใช้วิธีทางลัดนะทุกคนนะ เดินต่อไปเดินต่อไป
เดี๋ยวอันนี้ใช่ไหมถ้าอันนี้มันจะ
ว้าวเขาคือใครอ่ะไม่รู้อ่ะเดินไปเถอะ
อย่างได้อย่างได้
ค่อยๆกระโดดนะ ทุกคนระวัง
ไม่เข้าอีกแล้วทุกคน
เมื่อกี้
หมู
ใครเล่นแบบนี้เนี่ย
น่าจะเป็นหมอ
เมื่อกี้เราเกือบตายเลย
ถ้าเราเริ่มใหม่เลยใช่ไหมอ่ะ
ต่อไปเลยเดินต่อไป ว้าว ต่อไปอึบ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 กระโดดมาอีกแล้วกระโดดมาอีกแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกตกตก
ข้างล่างน่าจะเป็นหมอ
ตกตกตกตายตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วเกือบ
แล้ว
โอ๊ย
เข้าอีกแล้ว
โอ๊ยสรุปต้องขึ้นมาอีกแล้ว
โอเค
ขึ้นมาไม่เป็นไร
พอได้
ดวงกำลังมา หัว เอามาเขาหันหน้าไปทางโน้นอ่ะทุกคนเขาคือใครอ่ะ
อ๋อเขาบอกให้เราขึ้นนะคะ
ส่งเราได้ทุกคน เราเดินต่อไปกันดีกว่า อย่าแตะต้อง
เฮ้ยคุณรู้ไหมอีกแล้ว ดูหรือเปล่า
เงินแมงมุมเหรอ
ไม่ได้ค่ะทุกคนเราต้องเริ่มใหม่อีกแล้ว
ยายแมงมุมเราต้องเดินต่อไปใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เราต้องแยกเริ่มแล้วบอกแล้ว นะคะ เฮ้ยลงมาแล้วอุ้ยอุ้ย อุ้ยค่ะ
ฉันจะไปยังไงอ่ะ เดินเดินไปหาใส่ใหญ่จะรับน้ำหนักเอาได้
ทุกคน
ว้าว
แล้วนะคะทุกคนแล้วก็ก่อน
เอ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
ได้นะคะเราก็เลยต้อง
แต่ที่นี้มันคนที่ไหนเนี่ย
โอ้ยไม่มี
ว้าวมีกับดักด้วย
กระดูกกระดูกจะ
เฮ้ยกระโดดแล้วกัน
ว่าเราต้องแค่นี้เลยเหรอ ไปงานไอ้นั่นออกหรือเปล่า
โดนมีบางตายมาเลยอ้าว
ใช่ไหม เอามันงัดไม่ได้
มันที่มันจะกระแรงฉัน
โอเค ออกไปกัน
งั้นเดินต่อไปเลยทุกคน
มันจะพาเราขึ้นที่ไหน
ว้าย เพื่อน
แล้วมันจะพาเราไป
นายก็ไปก่อนสิ นายไปไม่ได้เนี่ยโดนมันสิฉันก็ไปไม่ได้เนี่ยเหมือนกัน นี่นะครับ ถ้าเพื่อนไปแบบนี้เพื่อนโดนเราก็จะโดนไปด้วยเนาะ
นานนะทุกคนเผื่อจะขึ้นได้
โอ้ย
ว่าเขาถือ
โดนอีกแล้ว
จะถึง
ทำไมเพื่อนทำแบบนี้ เพื่อนก็เดินไปก่อนสิ เพื่อนตาบ้า
หรอ
มันไม่ตายอีกแล้ว
อุ้ยไม่ได้อีกแล้วโอเคค่ะ
เราจะไปได้อย่างนี้ค่ะ มันยากนะ
ไม่ได้อีกแล้ว
แต่ต้องรอนะทุกคนรอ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 
เราถึงแล้วนะคะ
ไม่รู้จะทำยังไงดี
ยากนะคะทุกคน
ใจจะขาดแล้วทุกคน
โอเครู้ด้วยแล้วก็อุ้ยตกอีกแล้ว
เดินต่อไปเลยเดินต่อไป
นะคะทุกคนโอเค เราจะไปต่อ
เดิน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 เลยเดินเลยเพื่อน เรารักนายมากเดินเลยเพื่อน เราเชื่อว่านายทำได้ฉันเดินบ้างกัน
เอาไปก่อนนะทุกคน อุ้ยอุ้ยทุกคน
ระวังนะเพื่อนเดี๋ยวโดนตายอีกหรอก เห็นไหมบอกแล้วเราก็จะตายไปด้วยเนี่ย ทำไงดีทุกคนเพื่อนตายอีกแล้ว เราก็ต้องเดินต่อไปอีกแล้วทุกคน เพื่อนจะตายอีกไหมเนี่ยเราเสียเพื่อนตายอีกเห็นไหม บอกแล้วไปก่อนสิ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ
เดินเลยเพื่อนเดินเลยเพื่อนเรารักนาย เชื่อนายลงไปจุกนี้ได้ ฉันจะตายเลยตอนนี้
ทุกคนคะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะต่อ EP 2นะบ๊ายบาย
โอ้ my god เมื่อไหร่ฉันจะไปได้ ไปได้แล้วใช่ไหม ฉันก็จะได้ไปได้สิโอเค เหนื่อยมาก เดินต่อไปเลยเพื่อนเดินต่อไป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 เร็ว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  เราต้องเดินท่อนี้อีกแล้ว มันยากมากที่จะเดินไปท่อนี้ ตายแล้ว ตกเหว ไม่ใช่เหวมันเป็นหลุมลึกที่มนุษย์มาขุดไว้อะ เราต้องเดินต่อไปเราต้องเดินต่อไป ทุกคนช่วงนี้เราจะไม่ค่อยพูดมากนะ เมื่อไหร่มันจะไปได้สักทีเนาะ ใจเย็นๆเพื่อนฉันก็จะตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว โดดอีกแล้ว ฉันจะไม่ทนกับมันอีกแล้ว ต่อไปเลยเดินต่อไปเลยเพื่อน ตอนนี้ฉันไม่รู้ฉันจะไปไหนดีฉันรู้สึกว่าฉันเสียงเหมือนใครบางคน เดินต่อไปเลย เดินต่อไปเดินต่อไป รอดรอดต้องรอดแล้วล่ะต้องรอดแล้วต้องรอดแล้วดูโอ้ยแล้วต้องรอดแล้ว โอเคเดินต่อไป ต่อไปเดินต่อไป ว้าวอันนี้ก็ง่ายง่ายเลยนะ แล้วใครที่ดูได้ก็ดูได้เลย ค่อยๆไปเราจะไม่โดนเหมือนมีระกรรม เมื่อกี้อีกแล้ว คอยที่นี่ ไปที่ช่องโหว่ ไปใช่เราจะไปทางไหนอ่ะ ประตูปิดด้วย
ทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe อะไรให้หน่อยเนาะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย